สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง YaiToeii อีกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเตยจะพาทุกคนไปแต่งตัวแบบชุดจีนแบบจัดเต็มกันวันนี้แต่แต่งหน้ามาแล้วนะ เพราะว่าราคาร้านที่เราจะไปกันอะทุกคน มันแบบเนี่ยดูร้านทุกคนเต็มมากที่จะไปมันมีราคาชุดเริ่มต้นที่
ห้าร้อยห้าร้อยทำผมฟรีแล้วก็เก้าร้อยเนี่ยแต่งหน้ากับทำผมฟรี
ห้าร้อย อ่ะ เออ
อยู่ที่ DragonTown แม่ใช่บรรทัดทองใครไม่รู้จักบรรทัดทองจบ
เออ
ของกินเยอะมาก
ก็ถึงร้านแล้วนะคะ
คิดกันไปแล้วยัง
คือจะบอกว่าแบบ
แต่พี่ในเพจมันไม่ค่อยมีได้อารมณ์
สวยนะ โซจึ้งนะ
เออเขาบอกว่าให้ดูรูปในเพจก่อนได้นะก่อนเข้ามาแต่ว่าก็สามารถเข้ามาเลือกได้นะครับ
เออ
โซจึ้งไหม
จึ้งอยู่สีม่วงสวย
ใช่ไหม
นี่ทุกคน อันนี้ก็คือสวยมาก อันนี้ก็คือสวยและอันนี้ก็สวยสวย
อันนี้เป็นชุดผู้ชายใช่ไหมครับ
สวยหมดเลยไหนดูชุดนี้
คุณน่ารักมากเลย
ชุดนี้มันน่ารักมาก
พี่โมแต่มันจะเรียบร้อยไปเลย
มันจะเรียบร้อย เรามันสายแซ่บมากอุ้ยนี่ก็สวย
ใครไม่ชอบแบบโป๊ะๆอะไรเงี้ยเออ
เออ สีเขียวโมก็สวยนะพี่เต็น
เป็นกระโปรงผู้ชายเป็นกระโปรง
เออ คนชื่อชุดสวย
นี่ก็โซจึ้งนะ
อุ้ยสวยนะ
ชุดจริงให้ เพราะว่าแบบเนี่ยสีแดงสวยๆก็ยังไม่ได้ขึ้น สีชมพูสวยๆก็ยังไม่ได้ขึ้น
เบอร์ชุดจอมมารจอมมารบู
เออ
เพราะอ้วนมาก
จะเอาวันนี้นะคะ จริงๆแบบเลือกยากมากเพราะว่ามันสวยเยอะมาก แต่ว่าสรุปเอาเป็นตัวนี้แหละเดี๋ยวไปลอง
มองยังไม่ได้เลยฟ้า
อันนี้จะเป็นคุณหนูมากแต่อันนี้นี่คือตัวเรา
ใช่เซ็ก เออ มาทำผมทุกวันเลยสวยมากนะ เลิศมากคน I love มากทำผมสวยมาก มาทุกวันอยากให้มาทำผมทุกวัน ตึงอยู่ สวยมาก มันถูก ใช่มันโทนนี้มันได้มาก ดูเป็นปลาทองแล้วได้นี่เฉย มันสวย น่ารักมาก
อ๋อเพราะผมไม่ทำแล้วสไตล์คุณพี
ถ้าปล่อยหวาน
เป็นเล็กๆชุดให้อาหารปลา
น้อยๆ อย่างนี้
อุ้ย ก็จะมีความหวาน อันนี้หนึ่งอัน
ก็จะหวานขึ้นนิดนึง
อ่าอย่างนี้ดีกว่าค่ะ ดูน่ารัก
ต้องมีทำตัว
ขอบคุณค่ะ อ๋อเช่าได้สามวันสูงสุด แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครคืนข้ามวันก็จะมีเป็นค่าประกันนะคะทุกคน สิบโมงเช้าจนถึงกี่โมง
โอ้ หกโมงเย็น
ถูกต้อง
จ้ะ
ชุดสวยจริงทุกคนชุดสวยมาก I love
ชุดสวยมาก
ทำผมดี
แนะนำว่าให้เลือกมานะเพราะมันจะละลานตามาก
ละลานตาสุดๆ ทุกคนอันนี้ก็คือเตยทำผมแล้วก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆทำกันต่อจะบอกว่าแบบสวยมาก ชอบมากเดี๋ยวเราพาไปถ่ายรูปกันค่ะ ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันลืมบอกพิกัดอันนี้ชื่อร้านว่าร้านฮัวมู่หลานนะคะ
ถูกอยู่ DragonTown ใกล้ๆบรรทัดทอง
ใช่ใครอยากไปก็มาเลย เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันไป
ใช่
ทุกคนแล้วก็อันนี้เดินมาไม่ไกลนะคะ ก็จะเป็นแบบที่ถ่ายรูปของเรา โอ้ยเหยียบกระโปรงนี่เขาก็จะมีแบบสถานที่ให้เราถ่ายแบบพร้อมจบครบในที่เดียว สวยมากทุกคนนี่ก็คือเป็นแบบ finish look ของทุกคนนะคะ ใครที่อยากมาแต่งชุดจีนในวันที่แบบตรุษจีนหรือแบบไม่ตรุษจีนคือเขาก็เปิดนะ
ใช่
สามารถมาที่นี่กันได้ชื่อร้านอะไรนะยังลืมอีกแล้ว
ฮัวมู่หลานอยู่ที่ DragonTown บรรทัดทองทุกคน
ร้าน เออ ถูกต้อง
เผื่อแต่งเสร็จหิวข้าวก็ตอบบรรทัดทองได้เลย
เออ
ถูกต้อง วันนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย